นางสาวณัฐภัสส์ ยงใจยุทธ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยดร.นพดล โปธิตา ประธานโครงการ และผู้จัดการบริษัท Total Waste Solution จำกัด นำชาวตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ รวมกลุ่มปลูกกระท่อมก้านแดงเพื่อเศรษฐกิจใหม่ โดยนางสาวณัฐภัสส์ ยงใจยุทธ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่า หลังจากที่ได้ปลดล็อกพืชกระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ โดยนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผู้ผลักดันแก้ไขกฎกติการะเบียบ จนทำให้ชาวบ้านสามารถที่จะต่อยอดเป็นพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้ที่ยั่งยืนในอนาคต ทั้งนี้การที่ภาคเอกชนได้เข้ามาช่วยส่งเสริม ช่วยเหลือเกษตรกร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะสร้างความยั่งยืนด้านอาชีพ และรายได้ของเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้แนวคิดการส่งเสริมเกษตรกรแบบกลุ่มใหญ่ ซึ่งภาคเอกชนจะเป็นทั้งนายทุนให้ทุนในการปลูกกับเกษตรกร ขณะที่เกษตรกรมีความเสี่ยงต่ำด้วยการรับซื้อใบกระท่อมอย่างต่อเนื่อง ด้านดร.นพดล โปธิตา ประธานโครงการ และผู้จัดการบริษัท Total Waste Solution จำกัด กล่าวว่าเกษตรกรยังติดขัดด้วยศักยภาพของเกษตรกรในการจัดหาพันธุ์กระท่อม การลงทุนที่ต้องใช้เม็ดเงิน โดยทางบริษัทได้ตั้งวงเงิน 500 ล้านบาท เพื่อจะส่งเสริมให้ผู้ที่สนใจปลูกกระท่อมได้นำไปเป็นทุน ซึ่งตั้งเป้าหมายในพื้นที่กว่า 20,000 ไร่ เกษตรกรเข้าร่วมโครงการประมาณ 5,000 ถึง 6,000 คน ภายในปี 2565 ทั้งนี้เกษตรกรจะมีรายได้อยู่ราวๆ 153,000 บาทต่อไร่ ภายใน 1 ปี ซึ่งจะมีเงินสะพัดไม่น้อยกว่า 4,000 ล้านบาท โดยทางบริษัทจะนำเอาผลผลิตของกระท่อมมาผลิตด้านอาหารและยา และช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
จากว่ากระท่อมเนี่ยนะคะเมื่อก่อนน่ะเป็น เขาเรียกว่า เป็นพืชนะคะที่ผิดกฎหมายนะคะของพรบยาเสพติดประเภทที่5นะคะและทางท่าน รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็ได้ไปศึกษามาแล้วว่ากระท่อมเนี่ยสามารถรักษาโรคและที่สำคัญสามารถเป็นพืชเศรษฐกิจได้ท่านจึงได้มีการนะคะดำเนินการนะคะ แก้ไขกฎหมายบางอย่างนะคะของกระท่อมเพื่อให้กระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจ ดังนั้นเนี่ยการแก้ไขกฎหมายนะคะต้องใช้ระยะเวลาประมาณปีครึ่งนะคะถึงจะแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแต่การแก้ไขกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อขายอะไรง่ายๆนะคะก็ซื้อขายได้โดยเฉพาะใบนะคะแต่ไม่สามารถเอามาเป็นสารเสพติดได้ก็คือเอามาผสมยา4x100นะคะถึงหรือแม้กระทั่งการเอามาทำเป็นน้ำกระท่อมนะคะก็ยังถือว่าผิดกฎหมายรวมถึงนะคะผู้หญิงมีครรภ์หรือผู้หญิงที่ให้นมบุตรก็ยังไม่สามารถดื่มน้ำกระท่อมได้นะคะ ทานใบกระท่อมได้แล้วก็จะขอนำเรียนว่า ก่อนที่ เราจะปลดล็อกกระท่อมอะค่ะกฎหมายเนี่ยเรามีคนที่นะคะติดคุกนะคะเพราะกฎหมายกระท่อมเนี่ยเพราะเรื่องของกระท่อมเนี่ยที่ผิดเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าราย แต่เมื่อ 26 สิงหาที่ผ่านมาได้มีการปลดล็อกแล้วเนี่ยคน 2,000 กว่าคนเนี่ยค่ะก็ได้ออกมาจากเรือนจำนะคะก็ถือว่าไม่มีความผิดแล้วเกี่ยวกับกระท่อมนะคะเพราะกระท่อมได้มีการปลดล็อกแล้วและยังมีคนอีกเกือบหมื่นรายนะคะที่ยังอยู่ยังฟ้องร้องยังมีคดีอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะตรงนี้ก็ได้ปลดล็อกแล้วเหมือนกัน ก็จะขอนำเรียนว่ากระท่อมอะค่ะ นอกจากจะเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วนะคะแต่วันนี้กระท่อมก็ได้มีการวิจัยแล้วสามารถรักษาโรคได้ไม่ว่าจะเป็นโรคพาร์กินสันนะคะโรคท้องเสียนะคะรวมถึง โรค ความจำนะคะที่สามารถรักษาโรคได้และตอนนี้กำลังศึกษาหลายๆอย่าง ก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าพืชกระท่อมไม่เฉพาะประเทศไทยนะคะที่สามารถปลูกแล้วจะมี คุณค่ามาก ทางอินโดนีเซียมาเลเซียนะคะซึ่งเขาปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยของเขาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าได้นะคะเป็นหมื่นล้านต่อปีดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเราตั้งแต่ต่อไปนี้ตั้งแต่ 26 สิงหาเนี่ยมีการปลดล็อกแล้วอะค่ะก็จะสามารถสร้างรายได้ให้แก่ประเทศได้เหมือนกันค่ะขอบคุณ